สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าจ้า พามาเลาะตลาดนัดจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้า มาหาซื้อผักสดเนาะจ้ะเนาะ ผักสดตลาดนัด ไก่ทอดจ้ะ ไก่ทอด ผัดหมี่นี่ ยายนุชสิซื้อผัดหมี่ไปกินกับตำบักหุ่งจ้ะ ผัดหมี่ถุงหนึ่งไปกินกับตำบักหุ่ง ได้รางวัลใบหนึ่งเด้อพี่น้องจ้ะ 6 ล้านก็พอละจ้ะ เอาใบเดียว <laughs> รางวัลที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ บ่โลภมากดอกจ้า เอา 6 ล้านก็พอ <laughs> มื้อนี้ตลาดนัดเป็นสีเงียบๆเนาะพี่น้องจ้า สงสัยวันแม่เขาเจ้าพาแม่ไปย่างห้างหมดเนาะจ้ะเนาะ ไปหากินไอติม ไปหากินข้าวในห้างแอร์เย็นๆเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้วันแม่แหม ซึ่งเป็นสีเงียบๆแหม แล้วยายนุชก็สิมาซื้อมันฝรั่งเลยจ้ะพี่น้องจ้า มาหาซื้อมันฝรั่งไว้พ่อใหญ่ มันฝรั่งเจ้านี่เพิ่นสดหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง สดๆซะเลย ผักเจ้านี่เพิ่นมีแต่สดๆจ้ะ บักนาวมีเสร็จสรรพ นี่พี่น้องจ้า มันฝรั่ง มะเขือเทศ มะเขือราชินี มีซุอย่างเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ตลาดเป็นสีเงียบๆว่ะพี่น้อง ตลาดนัดสีเงียบๆ ซุเที่ยนี่ โอ้ย ย่างแหย่กันพุ้นเด้นี่พี่น้อง พุ้นน่ะผักสดจ้ะ ยายนุชก็ได้ต้นหอม ผักชี ผักแป้น ตลาดนัดซอยบัวขาวจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งดูจ้ะ บ่ค่อยมีรถอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเงียบเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันแม่ เพิ่นพาแม่ไปย่างห้างเนาะจ้ะเนาะ ยายนุชก็จะซื้อตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำบักหุ่งเจ้าขาประจำ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเด้สิซื้อ <laughs> สิได้กินนะจ๊ะนะ ปกติบ่ค่อยได้กินลาวดอก ลูกค้าลาวหลาย ยายนุชขี้คร้านถ่าเนาะจ้ะ มันร้อน ยืนถ่าแล้วมันร้อนเนาะ กำทางนี้นะจ๊ะเนาะ นี่เจ้านี่จ้ะขาประจำ ตำปู ปูม้าเนาะจ้ะเนาะ ปกตินี่ โอ้ย ยืนถ่าเป็นแถวเลยพี่น้องจ้า เขียนใส่นั่นบัญชีไว้ <laughs> ไปหาเลาะซื้อของแล้วค่อยมาเอา <laughs> มื้อนี้บ่เห็นมีคิวก็เลยได้โอกาสเลยมื้อนี้ เลยได้กินเนาะจ้ะเนาะ ยายนุชก็ได้ตำปูม้าถุงหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะเนาะ โซนอาหารสด อาหารสำเร็จเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวกับปลามีเรียบร้อย เสื้อผ้าหน้าแพรย่างเสร็จสรรพเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ ช็อปเอาตามสบายเลย ส้มหมูส้มเนื้อมีพร้อม